ค่ะก็สวัสดีนะคะ วันนี้ทีมงานอีแตนอู่อนันต์การช่างนะคะ ก็มีอีกหนึ่งคลิปมาฝากกันนะคะ เป็นคลิปวิดีโอนะคะของปีแรกนะคะ ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะสำหรับวันนี้ก็เป็นรถอีแตนหกล้อดำเป็นในส่วนตัวเครื่องยนต์นะคะ เป็นชุดเพลาท้ายคานหน้าของ Hino F ค่ะ เครื่องยนต์ อีซู ร้อยสิบห้า จัมโบอินเตอร์นะคะ คันนี้คูลเลอร์ด้วยนะคะ ก็ฝากผลงานนะคะในวันที่ สิบ มกราคมนะคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะสำหรับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานที่พร้อมที่จะออกไป ส่งมอบให้กับทางเจ้านายนะคะ อย่างอำเภอบัวใหญ่นะคะ กับครอบครัวชัยเสนหารนะคะ คันนี้ก็เป็นคันที่สองแล้วนะคะสำหรับครอบครัวนี้ทีมงานอีแตนอู่อนันต์การช่างนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ กับความไว้วางใจที่มีให้กันแบบต่อเนื่องนะคะสำหรับอีแตนของเรานะคะ วันนี้ก็ได้ไปเยือนถิ่นอำเภอบัวใหญ่นะคะตำบลขุนทองนะคะ ก็คันนี้เป็นคันที่สี่แล้วนะคะยังไงก็ฝากผลงานนะคะ ให้ มีผลงานได้ออกไปลุยกันแบบต่อเนื่องเรื่อยๆด้วยนะคะ คันนี้ก็เป็นในส่วนของระบบเบรกทิฟฟี่ด้วยนะคะ เป็นในส่วนของชุดเพลาท้ายคานหน้าของ Hino F นะคะ ชุดแหนบเจ็ดมิลค่ะ คัสซีขนาด หก นิ้วนะคะ ดำตามด้านในไว้ด้วยนะคะ ยางหน้า เจ็ดห้าศูนย์ ยางหลัง แปดสองห้า กระทะขอบ สิบหก ค่ะ เป็นตัวระบบเบรกโฟมทิฟฟี่นะคะ เกียร์ลูกกลางเป็นอีซูล็อกกี้เซอร์ไลน์ลูกหน้าเป็นอีซู L ฝาใหญ่นะคะ ลุงพร้อมแล้วก็ออกไปเลย ลุงพร้อมแล้วก็ออกไปเลย แล้วก็บีบแตรให้หนูด้วย ลุงเตี้ยไปด้วยนะคะ ลุงเตี้ยไปด้วย ลุงเตี้ย อันนี้เราก็พร้อมที่จะออกไปเดินทางส่งมอบผลงานกันนะคะสำหรับหนุ่มจัมโบ้ลัมโบ้ของเรานะคะ อันนี้จะกว้างอยู่ที่สองเมตรยี่สิบนะคะ สูงเมตรหกสิบกระบะยาวจะอยู่ที่สี่เมตรยี่สิบนะคะ คันนี้เป็นดัมหกตันค่ะ ฝากอีกหนึ่งผลงานนะคะ ที่หน้าฐานการผลิตของเราวันนี้นะคะ กับรถเกษตรไทยแลนด์ผลิตโดยฝีมือคนไทยใช้งานเกิดผลลดต้นทุนในการขนส่งนะคะ กับอีแตนอู่อนันต์การช่างนะคะ ฝากติดตามผลงานนะคะ ศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ หนึ่ง หนึ่ง เก้า หก สอง นะคะ แล้วก็อีกเบอร์นะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หก สาม ศูนย์ สี่ แปด เก้า นะคะ ค่ะฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ